สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้งและการใช้งานแอปพลิเคชัน DMSS ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Play Store หรือ Google Play ให้เราค้นหาเลยครับ DMSS ครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกติดตั้งได้เลยครับ หลังจากติดตั้งเสร็จก็กดเปิดเข้าแอปพลิเคชันได้เลยครับ ให้เพื่อนๆกดอนุญาตการเข้าแอปพลิเคชัน และเลือกโซนประเทศให้เป็น Thailand เลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดข้ามการดูวิดีโอนะครับ กดตกลงเลยครับ หลังจากนั้นเราจะมาเริ่มการเพิ่มอุปกรณ์กล้องวงจรปิดเข้าในมือถือกันเลยนะครับ เริ่มจากเรากดไปที่รูปบวกนะครับ มุมขวาบน เลือก เอส เอ็น Scan ครับ กดอนุญาตไปเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรานำโทรศัพท์มือถือไปสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอสำหรับดูกล้อง หรือ คิว อาร์ Code ที่อยู่ใต้เครื่องของกล้องวงจรปิด หรือว่า Serial Number นะครับ เราก็ปรากฏที่ Input ด้วยมือก็ได้ครับ แล้วให้เรากรอก Serial Number เข้าไปเลย หลังจากนั้นกดขั้นตอนต่อไปครับ ให้เพื่อนๆเลือกกล้องแบบใช้สายนะครับ ตัวนี้เลยหลังจากนั้นเขาจะแสดงเมนูการเพิ่มอุปกรณ์ให้เรานะครับ เราก็ช่องนี้ให้เราตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า CCTV ครับ ส่วนรหัสผ่านอันนี้จะเป็นรหัสผ่านของเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดของแต่ละบ้านนะครับ หลังจากเราตั้งชื่อและใส่รหัสผ่านเรียบร้อย ให้กดคำว่า Save เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ การเพิ่มอุปกรณ์กล้องวงจรปิดเข้าในมือถือโปรแกรม DMSS ครับ สวัสดีครับ